ก็วันนี้ขออัดคลิปคร่าวๆนะคะ เรื่องความเข้าใจ เอ่อ ระบบแรงงานเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ White collar กับ Blue collar White collar เนี่ยก็คือ White collar เนี่ยก็คือจะเป็นปกขาว ก็คือเป็นพวกแบบเหมือนออฟฟิศทำงานใช้คอมพิวเตอร์ ใช้อะไรทั่วๆไปเนาะ อย่างเงี้ยเรียกว่า White collar นะคะ แล้วก็ระบบ Blue collar ก็คือปก อ่า สีน้ำเงิน ก็คือเป็นเพื่อเหมือนกับว่าเขาตีว่าเหมือนเป็นงานโรงงาน แต่ถ้าถามว่ากลุ่มที่ไปเมืองนอกบ่อยที่สุดง่ายที่สุด แล้วก็ดีที่สุดเนี่ย มันจะเป็นกลุ่ม semi collar semi collar หมายความว่าไง คือเป็นกึ่งทักษะกึ่งแรงงาน กึ่งทักษะกึ่งแรงงานคือหมายความว่า เป็นแรงงานที่ เอ่อ ที่ ที่ ที่คนไทยไปง่ายที่สุดเนาะ เพราะว่าถ้ามันเป็น white collar ไปเลยเนี่ย ภาษาก็ต้องเทียบเท่ากับ เทียบเท่ากับทางนู้นนะ เอาพูดอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งพอประเทศโลกที่หนึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็ภาษาใกล้เคียงกับทางนู้นก็คืออย่างพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เอล เจ็ด ไอ เอล เจ็ด อย่างเงี้ยนะ ก็คือเป็นเด็กที่โตเมืองนอกมาตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เอล เจ็ด เอล แปด อย่างเงี้ยนะ อ่ะ ก็กลับมาแป๊บนึงนะ semi collar ที่เป็นแบบ ไปเยอะที่สุดของเมืองไทย คือกึ่งทักษะกึ่งแรงงานนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่ากึ่งทักษะกึ่งแรงงานคืออะไร กึ่งทักษะกึ่งแรงงานคือ พวกกลุ่มอาชีพอย่างเช่น spa therapist ก็คือนวดนะคะ สอง ของของเมืองไทยนะ อันนี้พูดถึงของเมืองไทย สอง กลุ่ม เอ่อ เชฟทำอาหาร อันนี้ก็คือกึ่งทักษะกึ่งแรงงาน คือใช้ทักษะด้วย แล้วก็เป็นแรงงานด้วยนะคะ นะคะ สาม เป็นกลุ่มช่างต่างๆ อันนี้คือกึ่งทักษะกึ่งแรงงานนะคะ คือทักษะด้วย ทักษะด้วยแรงงานด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย สามตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามีหนึ่งในสามของสามตัวเนี้ย โอกาสการไปนอกโดยที่อาจจะไม่ค่อยได้เก่งภาษาอังกฤษมากนักเนี่ย มันจะไปง่าย แล้วก็ไปค่อนข้างจะเร็วกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย แต่ละตัว เออ เขาต้องเข้ามาดูพิจารณาเงื่อนไขของแต่ละประเทศอีกที เพราะว่ากลุ่มประเทศโลกที่หนึ่ง ประเทศโลกที่สอง ประเทศโลกที่สาม เขาใช้แบบเหมือนอาจจะมี experience experience ก็คือประสบการณ์ วัดได้วัดไม่ได้ หรือใช้ผลภาษาอังกฤษ รวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นงานที่ต่างกันเนาะ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ก็ดังนั้นเนี่ย มีคนแบบ what when why กับเรามาตลอดว่า งานไหนจะไปได้ อันนั้นหนูไปได้ไหม อันนี้ไปได้ไหม อย่างเด็กปริญญาตรีเมื่อวาน อาจารย์ที่เป็นท่านด็อกเตอร์ก็โทรศัพท์มาถามว่า จ่ายเงินเท่าไหร่ แล้วจะได้ไปนู่น ให้เขาเตรียมงบประมาณเท่าไหร่ หนูบอกว่า จารย์หยุด เด็กคนนึงอ่ะไม่ใช่ว่า เขาจะไปแล้วเขาจะเตรียมงบประมาณเท่าไหร่ คือเวลาชี้อ่ะไม่ใช่ชี้มาหาตัวอาจารย์ว่าถามอาจารย์ว่า นู่นนี่นั่น แต่ว่าเวลาอาจารย์ถามอ่ะ อาจารย์อยากให้คุณอ่ะชี้เข้าตัวเองก่อน คุณบอกฉันมาก่อนว่าคุณมีอะไรเท่าไหร่ คือคุณมีอะไรเท่าไหร่คือหนึ่งคือคุณเป็นอาชีพอะไร คุณทำอะไรอยู่ คุณ มีทักษะประมาณไหน และเราสามารถจะช่วยเหลือคุณได้ประมาณไหน ตรงไหน ถ้าตรงตัวไหนที่มันดูแบบเหมือนกับมันยากเกินไป หรือถ้า soft skill ที่แบบสามารถพัฒนาคุณได้ เราก็เอาเงื่อนไขนั้นมาใช้ นึกออกเนาะ คือไม่ใช่ว่าถามว่าเท่าไหร่จะไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราบอกว่า คนมีเงิน คนมีความรู้ คนเก่งกว่าคุณตั้งเยอะตั้งแยะ เขาอยากไปบางทีเขายังไปไม่ได้เลย คือเงื่อนไขแต่ละเงื่อนอ่ะ มัน มันมีความที่เป็นเงื่อนที่มันแตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเอาเบสคำว่า ไปโดย คือเมืองไทยอ่ะ อ่า เราชอบ เราชอบไวๆควิกกันจน กันจนแบบมั่วไปหมดแล้ว นึกออกใช่ไหม คือมั่วกันจนแบบ เออ คำว่าเรียนก็หาว่าไปทำงาน คำว่า คำว่าเที่ยวก็หาว่าไปทำงาน คือ พ่อแม่มึง ขอโทษ ประโยคนี้ไม่เพราะเลย คือ คือคุณฟังใครก็ไม่รู้ คุณถามใครก็ไม่รู้ แล้วก็คุณเชื่อใครก็ไม่รู้ เนาะ โอเค ก็ยังไงอาจารย์ก็เล่าให้ฟังก่อนเนาะ โดยคร่าวๆก็ถ้าประมาณนี้นะคะ น่าจะฟังแล้วเข้าใจกันได้มากขึ้น นะคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็เข้ามาคุยกัน โอเค สวัสดีค่ะ